แพนิคกับคิดมากเหมือนกันไหมคะนะจริงๆไม่เหมือนกันนะครับใครคิดเห็นยังไงลองแชร์กันในคอมเมนต์หน่อยนะคนที่เป็นแพนิคไม่เท่ากับคนคิดมากนะฮะคนที่เป็นแพนิคเป็นยังไงอาการแพนิคคืออาการของอาการทางกายที่อยู่ๆมันเป็นขึ้นมาเองโดยไม่มีอะไรกระตุ้นมันจะเป็นตอนไหนก็เป็นนะอะไรบ้างหัวใจเต้นเร็วหายใจเร็วแน่นหน้าอกใจสั่นมือสั่นตัวชาคลื่นไส้ปวดหัวเวียนหัว อาการประมาณนี้นะฮะแล้วก็ประกอบกับเรื่องความกลัวที่เสียชีวิตกลัวที่จะควบคุมอาการที่เป็นอยู่ไม่ได้นะครับซึ่งผมเชื่อว่าร้อยทั้งร้อยคนนะฮะที่เป็นอาการนี้นะยังไงก็จะต้องมีความกลัวที่อาการนี้มันจะกลับมาเกิดขึ้นแล้วก็จะมีความกลัวที่จะเสียชีวิตเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็บางทีก็จะหลีกเลี่ยง ไม่ไปอยู่ในสถานการณ์ที่จะกระตุ้นให้เกิดอาการแพนิคได้ซึ่งไอ้พฤติกรรมหลีกเลี่ยงนะฮะทำให้มีผลตามมาในชีวิตเช่นไม่ไปเรียนไม่ไปทำงานไม่กล้าเดินทางคนเดียวถ้าเป็นคิดมากนะครับมันจะเป็นคล้ายนิสัยเช่นเราไม่มั่นใจกับบางเรื่องนะสมมุติเราไปสัมภาษณ์งานก็ได้ นะถ้าเราเป็นคนคิดมากเราก็จะมีการเตรียมตัวค่อนข้างเยอะนะเพราะเรากังวล พอเตรียมตัวเยอะเราก็สามารถผ่านการสัมภาษณ์ได้ง่ายขึ้นนะครับ หรือถ้าเป็นคิดมากว่า คนอื่นจะคิดกับเรายังไงคือเป็นคนแคร์คนอื่นนะฮะเราก็จะพยายามจะ please คนอื่นนะนี่คือนิสัยคิดมากซึ่งหนึ่งคือการเป็นคนคิดมากนะครับ ทำให้เรากังวลง่ายมันก็จะเสี่ยงให้เราเป็นโรคแพนิคได้ เพียงแต่ว่าคนที่เป็นโรคแพนิค ไม่ได้จำเป็นต้องคิดมากคนเป็นโรคแพนิคก็คือคนที่เป็นโรคแพนิคนะครับโรคแพนิคไม่เท่ากับคิดมากแค่นั้นเองครับ